ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องนุชนาถบอนสีนะคะพบกับนุชนะคะท่านผู้ชมสวนนุชนาถบอนสีนะคะวันนี้นะคะนุชมีไม้ป้ายนะคะท่านผู้ชมไม้ป้ายไม้ด่างนะคะมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะคะหลายรายการเลยนะคะวันนี้เดี๋ยวนุชจะมาแจ้งเบอร์โทรก่อนนะคะท่านผู้ชมเบอร์โทร 087-5279734 นะคะท่านผู้ชมจ๋าโทรหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ add ไลน์สแกน QR code ทางด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะใครสนใจต้นอะไรนะคะโทรมาสอบถามนะคะหรือว่าแคปรูปนะคะแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวนุชจะมาเริ่มกันเลยนะคะท่านผู้ชมว่าวันนี้นะคะนุชมีอะไรมาแบ่งปันท่านผู้ชมบ้างนะคะเริ่มที่ทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋าทางด้านนี้จะเป็นมหาราชนะคะมหาราชป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมให้ที่500บาทนะคะต้นนี้นะคะต้นนี้ติดด่างเหลืองมาด้วยนะคะท่านผู้ชมจ๋ามหาราชนะคะให้ที่500บาทนะคะนี่นะกระถางละ500บาทนะคะท่านผู้ชมมหาราชนะคะมาทางด้านนี้นะคะมาทางด้านนี้จะเป็นเท้าลำไพนะคะท่านผู้ชมจ๋าเท้าลำไพวันนี้นุชให้ที่400บาทนะคะ เท้าลำไพป้ายสวยๆแบบนี้เลยให้ที่400บาทนะคะมาทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมมาทางด้านนี้จะเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปนะคะฟอร์มนี้นะคะนุชให้ที่400บาทเช่นกันนะคะวันนี้มาเซลล์ให้เลยนะคะ ให้ที่400บาทนะคะสำหรับชมพูทวีปใบนี้นะคะท่านผู้ชมใบนี้ป้ายมาทั้งใบเลยนะคะนี่เนาะสวยมากๆนะคะให้ที่400บาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะเจ้าจักรพรรดิป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม3กระถางนี้นุชให้ที่300บาทนะคะ นี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ3กระถางให้300บาทเนาะส่วนกระถางนี้เป็นฟอร์มใหญ่ไซส์ตั้งแม่เลยนะคะกระถางนี้ให้ไปที่350บาทเนาะนี่นะ อันนี้300นะคะท่านผู้ชมอันนี้ให้350นะนุชคิดว่าถ้าใครอยากได้ก็ต้องรับต้นนี้ไปเลยนะคะ350นะสำหรับเจ้าจักรพรรดินะคะ มาทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะท่านผู้ชมจ๋ามหาเศรษฐีมี3กระถางเนาะมหาเศรษฐีป้ายแบบนี้นะคะนุชให้ที่350บาทนะคะท่านผู้ชมมหาเศรษฐีนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะคะท่านผู้ชม ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะคะติดด่างมาแล้วแบบนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านุชให้ที่300บาทนะคะ ติดด่างๆแบบนี้นะคะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะของอาจารย์ปอนะคะท่านผู้ชมจ๋าติดด่างแล้วทุกต้นนะคะนุชให้ที่ต้นละ300บาทนะคะสำหรับลูกไม้นะคะนี่นะ เขาจะติดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ นี่นะคะให้ที่300 บาทนะคะสำหรับลูกไม้ด่างอาจารย์ปอเนาะเดี๋ยวเรามาทางด้านนี้กันบ้าง ทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้ ด่างๆแบบนี้เลย ชื่ออะไรเนาะต้นนี้นะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ ท่านผู้ชมกระบี่นายร้อยนะคะ ด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนุนให้ที่500 บาทนะคะ ท่านผู้ชมกระบี่นายร้อยมีแค่3กระถางนะคะ500 บาทนะ ต่อไปทางด้านนี้จะเป็นจังหวัดระยอง จังหวัดระยองก็500 บาทนะคะท่านผู้ชมมีแค่2กระถางแล้วเนาะ ทางด้านนี้จะเป็นพายจันนะคะท่านผู้ชมจ๋าพายจันเหลือ2กระถางนะคะ ให้ที่500 บาทเช่นกันนะคะพายจันเนาะ แล้วมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วนุชก็ให้ที่500 บาทเช่นกันนะคะ หน้าชมพูแบบนี้เลยนะคะ500 บาทนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับธาตุบางแก้วนะคะ500 บาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นขุนไกรนะคะท่านผู้ชมขุนไกรป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นุชให้ที่350 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับขุนไกรเนาะ เป็นต้นใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะ ต้นใหญ่ไซส์ตั้งแม่นะเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ ป้ายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับขุนไกรนะคะ ให้ที่350นะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะท่านผู้ชม เจ้าพญานาหมื่นนะคะ350 บาทนะคะ นี่กัดสีมาแล้วเนาะต้นใหญ่แล้วนะคะท่านผู้ชมเจ้าพญานาหมื่น350 บาทนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นชายชนนะคะ ชายชนไซส์นี้นุชให้ที่200 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะหลอดใหม่มาแดงๆแล้วเนาะ200 บาทนะ ฟอร์มนี้ให้ที่200 บาทนะคะ ส่วนอันนี้แดงยันก้านแบบนี้ต้นนี้ให้ที่300นะใครอยากได้นะคะนี่นะคะ แดงแบบแดงทั้งก้านทั้งใบแบบนี้เลย ให้ที่300 บาทนะคะสำหรับชายชนเนาะ ต่อมาศิลาหุ้มทองทางด้านนี้นะคะ ให้ที่250 บาทนะคะ ศิลาหุ้มทอง250 บาทนะ มี3กระถางนะคะ แล้วก็ทางนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณ200 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ เดี๋ยวมาทางด้านนี้กันบ้าง มีอะไรแบ่งอีกเอ่ยทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมนางรากสดนะคะ นางรากสดป้ายนุชให้ที่500 บาทนะคะ นางรากสดป้ายมี2กระถาง500นะคะ แล้วก็เทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์ป้ายสวยๆแบบนี้เหมือนกันเนาะ500 บาทนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อไปนารีบุรพานะคะ นารีบุรพาให้ที่400 บาทนะคะ ป้ายสวยๆกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม400 บาทนะคะ นารีบุรพานะคะ มาทางด้านนี้จะเป็นรัตนสินนะคะท่านผู้ชมจ๋ารัตนสินให้ที่300 บาทนะคะ รัตนสิน300 บาทนะคะทางด้านนี้จะเป็น นพเก้ามีต้นเดียวเนาะนพเก้าด่างเหลืองนะคะท่านผู้ชมจ๋าให้ที่500 บาทนะคะนพเก้าด่างเหลืองนะคะ มาทางด้านนี้นะคะมาแบ่งปันรวยล้นฟ้าไทยนะคะท่านผู้ชมจ๋าสวยมากๆเลยนะคะ รวยล้นฟ้าไทยนะคะของที่สวนนะคะสวยจริงๆนะคะท่านผู้ชมอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะนี่นะกระดูกขาวแบบนี้นะคะรวยล้นฟ้าไทย500 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋าจะเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะนี่นะเป็นไซส์ตั้งแม่นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ 5.5 หรือ 5 นิ้วประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะสวยมากๆนะคะนุชแบ่งให้ที่500 บาทนะสำหรับรวยล้นฟ้านะคะใครอยากได้เอาไปตั้งแม่นะคะนี่นะสวยมากๆนะคะ รวยล้นฟ้าไทยนะคะ500 บาทนะคะ มาทางด้านนี้เพชร7สีไซส์ตั้งแม่เช่นกันนะคะด่างมาแล้วนะนุชให้ที่500 บาทนะคะท่านผู้ชมจ๋ามีแค่กระถางเดียวนะคะสำหรับเพชร7สีกระถางนี้ให้ที่500 บาทนะคะ มาทางด้านนี้นะคะเทพเทวา เทพเทวาป้ายนะคะท่านผู้ชมจ๋าให้ที่300 บาทนะคะเป็นเทพเทวาป้ายนะคะ300 บาทนะ เดี๋ยวเรามาทางด้านนี้กันมีอะไรบ้าง ทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมต้นนี้ก่อนองค์หญิงทอฝันนะคะองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายมาแล้วแบบนี้นะคะต้นนี้นุชให้ที่500 บาทนะคะ องค์หญิงทอฝันป้ายนะคะนี่นะ500 บาทนะคะ ต่อไปมาณเมืองนนท์เนาะณเมืองนนท์นะคะติดด่างมาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมติดด่างมาประมาณนี้นะคะนุชให้ที่500 บาทเช่นกันนะคะเป็นณเมืองนนท์นะคะต้นนี้นะคะเขาติดด่างมาตรงนี้นะคะนี่นะด่างชมพูมาแล้วแบบนี้เลย ต่อมาทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมจะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมนะคะเป็นบอนป้ายนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพชรบ้านปทุมนุชให้ที่ 1,000 บาทนะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีแค่ต้นเดียวนะ 1,000 บาทนะคะเพชรบ้านปทุมนะคะสวยๆเลยนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะท่านผู้ชมทางด้านนี้จะเป็นศิลานะคะศิลาหน้าเทพนะคะติดด่างเหลืองมาแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะนุชให้ที่ 1,000 บาทเช่นกันนะคะนี่นะศิลาหุ้มทองหน้าเทพนะคะติดด่างเหลืองมาแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจ๋า ต่อมาทางด้านนี้เพชรจอมทองนะคะท่านผู้ชมเพชรจอมทองนะคะสวยมากๆนะคะป้ายมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพชรจอมทองนะคะนุชให้ที่ 1,500 บาทนะคะไซส์นี้นะคะด่างทุกใบเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับเพชรจอมทองต้นนี้นะคะ 1,500 บาทนะคะท่านผู้ชม ใครอยากได้นะคะมีแบ่งแค่ต้นเดียวนะคะ ต่อมาทางด้านนี้นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์นะคะ ท่านผู้ชมจ๋าเป็นไม้จากสวนมาลัยทองนะคะ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ ท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะกำเนิดทรัพย์นะคะนี่นะ สวยมากๆเลยนะคะเขาขายอยู่กันประมาณ 4-5,000 นะคะ วันนี้นะคะนุชแบ่งให้ที่ 2,000 บาทนะคะสำหรับกำเนิดทรัพย์ต้นนี้นะคะ ท่านผู้ชมอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วเนาะนี่นะคะกำเนิดทรัพย์นะคะ เป็นไม้สวนมาลัยทองของอาจารย์วิรัตนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าให้ที่ 2,000 บาทนะคะ นี่นะคะ น้องชื่อกำเนิดทรัพย์นะคะ ท่านผู้ชมล้นกระถาง 5 นิ้วแล้วนะคะ นี่นะใครจะเอาไปตั้งแม่พันธุ์สวยๆเลยนะคะ สำหรับกำเนิดทรัพย์ต้นนี้นะคะใครอยากได้โทรมาได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมสวยๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนุชนาถบอนสีด้วยนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะสวยๆเลยสำหรับวันนี้นะคะนุชต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ไปกับรวยล้นฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ